สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาดูต้นกล้าของเรานะครับ หลังจากที่นะครับลง ถาดเพาะนะครับได้สองวันนะครับ ดูนะครับ แค่สองวันเองนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับซูมนะครับ อาจจะไม่ค่อยซูมนะครับ ดูดูไกลๆหน่อยครับ นี่นะครับ อ๋อ นี่เกิดนะครับ ส่วนหลุมสุดท้ายมันเป็น เมล็ดที่ที่มันมันไม่งอกขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ งอกทุกต้นนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียวเองนะครับ แค่สองวันนะครับ ต้นกล้า นี่ครับ เดี๋ยวถ้า ได้สัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ เราก็จะยกไป ตากแดดนะครับ ต้นเขาจะได้ แตกใบออกมานะครับ อันนี้คือใบเลี้ยงนะครับ นี่ครับ เกิดทุกต้นนะครับ